ครับก็สวัสดีอีกครั้งนะครับเทปนี้เราก็มาฟังเพลง กันต่อเลยนะครับ เริ่มจากเพลง สวรรค์ในเรือเพลงนะครับก็ผลงานของคุณสไลไกรเลิศนะครับ ให้เข้ากับบรรยากาศที่กำลังจะลอยกระทงนะครับ คุณสุเทพเป็นผู้ขับร้องนะครับเพลงนี้
ล่องลอยนาวา ฟ้างามสวยอารามเรืองรองแสงจันทร์ส่องล่องตามสายชนพวกเราทุกคน เริงรา ข้างคืนเดือนสิบสองน้ำนองสองฝั่งเจ้าพระยา น้ำเหนือล่องหลังนองล้นมาพวกเราต่างร่าเริงใจ เอ้า ลอยลอยกระทงกุศลจะคงนำให้ สร้างบุญไว้บุญได้นำพา ขออภัยไหว้แม่คงคาแล้วมาเริงรื่นมาลองเรือเพลงคลื่นเครงกันเล่น จันทร์ผ่องเพ็ญงามล้ำเมื่อยามเที่ยงคืนหนุ่มและสาวเริงรื่นล่องเรือโต้คลื่นทุกคืนวันจันทร์เพ็ญ
อืม อืม
ล่องลอยนาวา ฟ้า งามสวยอารามเรืองรองแสงจันทร์ส่องล่องตามสายชนพวกเราทุกคนเริงรา
ข้างคืนเดือนสิบสองน้ำนองสองฝั่งเจ้าพระยาน้ำเหนือล่องหลังนองล้นมาพวกเราต่างร่าเริงใจ อ้าว ลอยลอยกระทงกุศลจะคง ทำให้ สร้างบุญไว้บุญได้นำพาขออภัยไหว้แม่คงคาแล้วมาเริงรื่นมานั่งเรือเพลงคลื่นเคลงกันเล่น จันทร์ผ่องเพ็ญ งามล้ำ เมื่อยามเที่ยงคืนหนุ่มและสาวเริงรื่น มาล่องเรือ มาล่องเรือโต เมื่อยามค่อนคืนหนุ่มและสาวเลิงลื่นล่องเรือโต้คลื่นทุกคืนวันจันทร์เพ็ญ ครับก็ ช่วงหลังนะครับผมก็ลองสดๆนะครับแซมนิดหน่อยนะครับ ครับต่อไปก็ผลงานของคุณทวีพงษ์มณีนินนะครับ ไม่รักพี่แล้วหรือไรนะครับก็ต้นฉบับคุณธานินได้ร้องเอาไว้นะครับ เพลงนี้ผมลบประมาณสองคีย์นะครับ ไม่รักพี่แล้วหรือไร จึงห่างเหินเมินไป เหมือนไม่เคยรู้จัก สบตาดูให้แปลกใจนัก ไม่มีเยื่อใยสายรัก ส่องแววมาว้าววอน ไม่รักพี่แล้วหรือไร ความผิดมีข้อใด ยายไม่ถามพี่ก่อน จู่จู่มา ทำสีหน้าตัดรอนคล้ายมีความลับสุขซ่อนอยู่ในซอกหัวใจ ไม่ รัก เป็นเรื่องธรรมดาเพียงแต่บอกพี่มาแก้วตาจะมีรักใหม่ จะได้ทำตัวให้เป็นที่ถูกหัวใจ ไม่มองไม่ยิ้มก็ได้จะสั่งหัวใจให้คอยกำชับ ไม่รักพี่ก็แล้วไป มันเป็นเรื่องของใจ ไม่มีใครบังคับ โลกยังมีชายดีเหลือที่จะนับ เลือกเอาให้ดีพร้อมสับ ส่วนพี่จะลับหน้าไกล ไม่รักพี่ก็แล้วไป มันเป็นเรื่องของใจ ไม่มีใครบังคับ โลกยังมี ชายดีเหลือที่จะนับ เลือกเอาให้ดีพร้อมสับ ส่วนพี่จะลับหน้าไกล ครับต่อไปก็ผลงานของ ครูเอื้อกับคุณอรุณนะครับคู่ทาสนะครับก็แต่งให้คุณยันยงเสลานนท์เป็นผู้ขับร้องนะครับ เพลงนี้ผมลบประมาณสองคีย์นะครับ ขอครวญคำข้ามฟ้าลอยมาแด่เธอ น้ำคำวอนพร่ำเพ้อละเมอจากใจ รักเราสองสัมพันธ์แต่รักกันอยู่ไกลเฝ้าหลง อะไรร้องครวญไปฝากหัวใจลอยลม ขอปราณีพี่หวังจงฟังพี่ครวญ เสียงในใจให้หวนรันจวนมนมอง รักเราเอ๋ยแม้ไกลแต่หัวใจประคองพี่หวัง ใจปองเนื้อนวลทองฝ่ายรักปองบูชา เป็นกะลาให้ถือแม้เธอคือขอทานเป็นบัลลังก์ตราการแม้เธอเป็นนางพญา เป็นโลงทองรองรับแม่ดับชีวาเป็นวิมานผ่านฟ้าแด่เทพธิดานงคราน รักเราเป็น เช่นเหมือนดาวเดือนเด่นตา แสงเรืองรองส่องฟ้าอาภาเบิกบาน แม้ชีพสูญลาไปแต่รักไม่แหลกลานให้สองวิญญาณสิงสรานอยู่วิมานดาวเดือน ลายถือ ขอทานเป็นบัลลังก์ตระการแม้เธอเป็นนางพญา เป็นโลงทองรองรับแม่ดับชีวาเป็นวิมานผ่านฟ้าแด่เทพธิดานงคราน รักเราเป็น เช่นเหมือนดาวเดือนเด่นตา แสงเรืองรองส่องฟ้าอาภาเบิกบาน แม้ชีพสูญลาไปแต่รักไม่แหลกลานให้สองวิญญาณสิงสรานอยู่วิมานดาวเดือน ครับต่อไปก็เป็นผลงานจากคุณศรีสวัสดิ์นะครับ เหตุการณ์นั้นเศร้านะครับก็ต้นฉบับคุณธานินได้ร้องเอาไว้นะครับ เนื่องจากเพลงนี้ในคอมไม่มีนะครับผมก็ร้อง แบบไม่มีดนตรีนะครับ เหตุการณ์ครั้งนั้น มันเศร้า เหตุเกิดเพราะเขาหรือใคร ใจฉันยังสงสัยเขาใครในอันใด มาพรากใจรักไปไกลลางลา เหตุการณ์ครั้งนั้น มันเศร้า โง่เง่าและเคล้า คลายลา เรารักเราหลงไหล หัวใจไร้มารยา คนร่างงามโสภาหัวใจชั่ว ชั่วเลวร้ายอายไม่มีมีแต่ความดาน ตัณหาหานนั้นมันรานมันแรงราวรุม รัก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  ไป ไม่เคยผ่อนคลายสายตัว ชู้หรือผัวมองมัวจนมัวมากมาย เหตุการณ์ครั้งเหตุการณ์นั้นร้ายแรงยิ่ง เหตุเกิดเพราะหญิงหรือชาย ใจฉันยังสงสัย เขาใครไหนทำลาย พิศวาสนั้นไว้เพราะใครเล่า ครับต่อไปก็เป็น เพลงความรักมักเป็นเช่นนี้นะครับ เพลงนี้คุณธานินได้ร้องเอาไว้เป็นต้นฉบับนะครับ ก็เป็นทำนองเพลงจีนนะครับเพลงนี้ ความรักมักเป็น เช่นนี้ เจอกันรักกันได้ทันที เกิดความสัมพันธ์รักกันสุขี หวานตรึงฤดีมินาย ใครจะทำลายกันกลางขัดขวางนั้นอย่าหวังอย่าหมายรัก กันเสียอย่าง ใครจะกันขวางใคร ฉุดให้ตายก็ไม่ สะเทือน เห็นมันไม่เคลื่อนสักครา ความรักมักเป็น เช่นนี้ อยู่กันแค่ปีก็ลา ก่อนเคยหวานมัน นั้นพรันชื่อชา น่าเวทนาเหลือคม จงอย่าไปชมชื่นเลยอกเอ๋ยเดี๋ยวจะตรมคืนคมเหมือน ฉันโง่เง่า จึงต้องเศร้า ร้าวราน ชื่นเชยชม ความรัก ไม่นาน รักพลันมาลายห่างเอ่ย <coughs> ความรักมักเป็น เช่นนี้ อยู่กันแค่ปีก็ละอา ก่อนเคยหวานมัน นั้นพรันชื่อชา น่าเวทนาเหลือคม จงอย่าไปชมชื่นเลยอกเอ๋ยเดียวจะตรมคืนคมเหมือน ฉันโง่เง่า จึงต้องเศร้า ร้าวราน ชื่นเชยชมความรักไม่นาน รักพลันมาลายห่างเอ่ย ครับต่อไปผลงานของคุณพิพัฒน์บริบูรณ์นะครับกระท่อมปลายนานะครับ เพลงนี้ต้นฉบับคุณ ชัยชนะได้ร้องเอาไว้นะครับ เพลงนี้ผมลบประมาณสี่คีย์นะครับ แล้วก็คุณธานินก็เคยเอามาร้องนะครับเพลงนี้ กระท่อมปลายนาหลังน้อยนี่ไงเจ้าคือเหย้าเรือนหอพี่สร้างไว้รอคอยนางน้อง แม้นไม่ใหญ่โตโอลานใช่ตึกสถานวังทองแต่ถ้าเจ้าครองจะยิ่งสวรรค์ กระท่อมปลายนาหลังน้อยนี่ไงเจ้าเทียมเท่าเมืองฟ้า ถ้าได้แก้วตามาเคียงขวัญ น้องครองเป็นราชินีส่วนพี่จะเป็นราชันร่วมกันสร้างสรรค์วิมานปลายนา จากแรงงานหยาดเหงื่อพี่สร้างไว้เพื่อนวลน้องเพื่อเราทั้งสองร่วมครองวิวา โปรดเห็นใจพี่มาเป็นเทพีกระท่อมปลายนา พี่รักแก้วตายิ่งกว่าดวงใจ กระท่อมปลายนาหลังน้อยยังคอยเจ้ายังเฝ้าคอยน้องเป็นผู้ครอบครองกระท่อมไม้ แม้นอย่างเดือนออกพรรษาเก็บเกี่ยวในนาเมื่อไร จะไปขอน้องตามประเพณี กระท่อมปลายนาหลังน้อยยังคอยเจ้าพี่เฝ้าคอยน้อง เป็นผู้ครอบครองกระท่อมไม้ แม้นอย่างเดือนออกพรรษาเก็บเกี่ยวในนาเมื่อไร จะไปขอสู่ขอตามประเพณี ครับต่อไปก็ผลงานจากคุณเบนจามินนะครับในฝันนะครับ คุณทูลก็ลองเอาไว้เป็นต้นฉบับนะครับ เพลงนี้ผมลบประมาณหกคีย์เลยนะครับ หากฝันว่าฉันและเธอละเมอความรักร่วมกันทุกทุกวันแสนสุขหรือไทย หากความรักนั้นหนักเหลือแนบเนื้อเชื้อรักดังไฟฉันขอตายบนตักนาง หากเราได้รักร่วมกัน ผูกพันกระสันแน่นเหนียวขอรักเดียวไม่จืดและจาง หากเป็นดังเช่นที่หมายจะตายฉันไม่ขอห่างขอรักนางเนื้อนวลแน่ มอบใจและกายทุกสิ่งมันหมายถึงตัวตายไม่คลายรักก่อน สู้ทนอ่อน วอนยอมฝันแม่ยามหลับนอนทนกอดหมอนนานมา หากฝันฉันไม่หลอกหลอนนอนคงพบหน้าน้องสมดังปลองใจปรารถนา หากเป็นดังเช่นที่หมายจะตายฉันไม่นำพาขอบูชาน้องนางแน่นอน หากฝันฉันไม่หลอกหลอนตื่นนอนคงพบหน้าน้อง ใจ หากเป็นดังเช่นที่หมายจะตายฉันไม่นำพาขอบูชาน้องนางแน่นอน ครับมีอยู่ช่วงหนึ่งผมไปร้อง ร้องเป็นท่อนเหนือเหนือฝันนะครับ หากฝันฉันไม่หลอกหาก หากเธอไม่คิดให้เกินด้วยเงินมีวันหมดไป แล้วน้ำใจก็หมดตามมา ขาดเงินแต่รักมากเหลือเชื่อฉันรักกันดีกว่ารักจะพาสมใจไม่ลืม ครับก็ท่อนหลังนี้ก็เป็น เพลงเหนือฝันนะครับ ครับผลงานจากครูพยงนะครับหวานใจนาวีนะครับเพลงนี้ผมลบสี่ช้าสี่นะครับ ชั่วยามได้ยนวิมลเลิศรู้พี่เคียงพระทู นุ่มนวลชวนดูไม่รู้ลืมได้ ทั่วองค์ทรงโฉมลมใจแม่มาจากฟ้าแดนใดอยากปองรักใคร ไมตรี พี่เคยร่อนเรทะเลสุดฟ้าดินแดนนานาเจอนางงามตาแทบทุกทางที่ ไม่เคยหวั่นไหวใยดีเทียบทันมิ่งขวัญนารีโน้มใจพี่ให้เกิดผูกพัน หรือเทวาฟ้าประทานให้ แม่เป็นหวานใจ นาวีหรือนั้น เทพไทยจึงชักนำให้เรามาสัมพันธ์โอ้จอมขวัญโปรดเอ็นดู ใครเชิญพองเพ็ญน้องเป็นศักดิ์ศรีหวานใจนาวี สง่าราศีแห่งฟ้าประดู หากใจเจ้าเห็นเอ็นดูหากพี่ได้ชิดเชยชูขอเคียงคู่ไม่ห่างจางหาย ใครเชิญพองเพ็ญน้องเป็นศักดิ์ศรีหวานใจนาวี สง่าราศีแห่งฟ้าประดู